เรามาข่าวสุดท้ายกันนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็จะมีกฎใช่ไหมคะว่าผู้ชายทุกคนจะต้องเป็นทหารนะ แล้วก็สามารถผ่อนผันได้จนถึงอายุ 28 ทีนี้ก็เลยมีการพูดขึ้นมาว่าเอ้ยแต่ว่าวง BTS เนี่ยนะเขาทำคุณงามความดีนะ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศจะขยายไปถึง 30 ปีหรือเปล่านะคะ ล่าสุดนี้ กลาโหมของเกาหลีใต้ออกมาทักท้วงแล้วนะคะ ว่ายังไม่ได้มีการตกลงชัดเจนค่ะ กลายเป็นประเด็นนะคะให้กลับมาถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อล่าสุดสื่อเกาหลีใต้ ตีข่าวว่าบอยแบนด์วง BTS อาจได้ทำกิจกรรมแบบครบวงกันจนถึงปีหน้าหรือว่าปี 2022 นะคะ เนื่องจากต้องมีสมาชิกที่ต้องตบเท้าเข้ากรม หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมีตัวแทนกระทรวงกลาโหมได้ระบุในที่ประชุมสภาแห่งชาติ ว่ากรณีออกกฎหมายยกเว้นให้ศิลปินชื่อดังที่ได้สร้างคุณงามความดี และชื่อเสียงแก่ประเทศบ้านเกิด ในระดับที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มอบเหรียญยกย่องในระดับ 5 สามารถเลื่อนเข้ากรมรับใช้ชาติจากภายในอายุ 28 ปี เป็น 30 ปี สมควรจะต้องได้รับการทบทวนอีกครั้ง เนื่องจากเรื่องนี้ควรจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่าย ไม่เฉพาะฝ่ายที่ร้องขอ แต่ยังรวมถึงความเห็นชอบจากทางกองทัพเองด้วยค่ะ โดยณเวลานี้นะคะจินหรือว่าคิมซอกจินค่ะพี่ใหญ่ของวงเนี่ยกำลังจะอายุครบ 29 ปี หากนับแบบปกติหรือว่า 30 ปี หากนับแบบเกาหลีในวันที่ 4 ธันวาคมปีนี้ ขณะที่ชูก้าค่ะก็จะมีอายุครบ 30 ปีนะคะ หากนับแบบเกาหลีในเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ
일 단 첫 번 째로 가수가 무 대 를
ส่วนอีก 5 สมาชิกที่เหลือนะคะมีอายุไล่จาก
잘 하지 못하 는데 인기가 많 아진 다면 약간
25 ถึง 28 ปี หากนับแบบเกาหลี
제 상식선에 서는 좀 불 가능하다고 생각이 들어 가지고
ซึ่งก็จะมากกว่าการนับแบบอายุปกติ 1 ปีค่ะ
일단 첫 번째도 무대,
แฟนๆ คงต้องติดตามกันนะคะว่าการออกมาทักท้วงของกระทรวงกลาโหม
두 번째도 무 대를 생 각을 하 는 게 저희가
หรือว่าทางกองทัพในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลต่อข้อกฎหมายที่คลอดออกมาแล้วหรือไม่ค่ะ ส่วนเหล่าอาร์มี่ที่ยังปลื้มปริ่มไม่หายนะคะกับการที่วง BTS เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ เป็นศิลปินจากเอเชียรายแรก ที่ได้เข้าชิงและยังสามารถคว้ารางวัลศิลปินแห่งปี ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของเวทีประกาศรางวัล American Music Awards ที่สหรัฐปีนี้มาครอง โดยหนุ่มๆลัดฟ้าไปรับรางวัลกันด้วยตัวเองเลยค่ะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะคะ สามารถติดตามชมกันได้ค่ะทางช่อง True Insight HD นะคะ ทาง True Vision ช่อง 38 นะคะ ช่อง 113 และก็ช่อง 335 ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 10:30 น.ค่ะ โหแต่ถ้าเป็นเราอ่ะเขาทำชื่อเสียงให้ประเทศ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าเลยเพราะว่าการหายไป
อืม
2 ปีนี้ก็แบบ
อุ๊ย
ทำให้หยุดต้องไปทำกิจกรรม
ใช่
แล้วก็แสดงความสามารถของ
อืม
K-Wave
ครับ
ในต่างประเทศอ่ะ
แล้วยิ่งแบบยุคปัจจุบันเนี่ยความสนใจมันเปลี่ยนไปเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุดนิดนิดหนึ่งอะกระแสมันอาจจะเปลี่ยนไปได้แต่ก็เข้าใจคนที่มีอำนาจตัดสินใจลำบากใจเนาะ
จริง ใช่เพราะว่าเขาก็บอกว่าอย่างนี้ก็เป็นการเลือกปฏิบัติสิอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมก็ต้องลองดูนะคะเข้าไปพิจารณากัน
ใช่ๆนะครับ